เอา
วิชาพุทธประวัติธรรมศึกษาชั้นตรี
ที่สุดท้าย
ปุริมการ ปริ
อืม
เฉท ที่ 1 ชมพูทวีปและประชาชน ชมพูทวีปเป็นดินแดนที่กำหนด
อืม
หมายด้วยต้นว่า ในครั้งดึกดำบรรพ์ มีพื้นที่ตั้ง อยู่ทางตะวัน
ทางทิศ
ตกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทย ได้แก่ ดินแดนประเทศ อินเดีย เนปาล ปากีสถาน บัง คลาเทศ
บังคลาเทศ
อัฟกานิสถาน และ ภูฏานในปัจจุบันนี้
ภูฏาน
ชมพูทวีปเป็นดินแดนที่มี พื้นที่อยู่ทางตอนใต้ ของเทือกเขาหิมาลัย มีความเจริญสมบูรณ์ด้วย ทรัพ
อื
ยา
ม
กร ธรรม
ทรัพยากรธรรม
นั่งดีๆนั่งพาลูกอ่าน
ทรัพยากร
ทรัพยากรธรรมชาติมากมาย แบ่ง ลักษณะ ท
ลักษณะ
ชี้ให้เขาชี้
าง ภูมิศาสตร์ออก
ภูมิศาสตร์
เป็นสองส่วน คือ มัชฌิ
หนึ่ง
ม
หนึ่ง
หนึ่ง มัชฌิม ชน
มัชฌิมะ
มัชฌิ
มัชฌิมะ
มะ
มะชนบท
ชนบท หรือมหาวิทยา
หรือ
มัธยม ประเทศ เป็นที่ตั้ง แห่ง นครใหญ่ๆ
พระ
พระนครใหญ่ๆ เป็นแหล่ง
เป็นอะไรเอาใหม่
อุ ดมสมบูรณ์ เจริญด้วยการค้า การศึกษา มีประชาชนและนักปราชญ์
ปราชญ์
ราช
บัณฑิต
บัณฑิต อาศัย อยู่มากมาย 2. ปัจจัน ต ชนบท คือเขตแดนล้อมรอบ มัช
ล้อ
นอก
เอาใหม่
รอบนอกคือเขตแดนรอบนอก
คืออะไร
มัช
มัชฌิมะ
ฌิมชนบท ออกไป ทิศตะวันออกจ
จรด
รดมหานคร ทิศตะวันออกเฉียง ใต้ จรด แม่น้ำสาว ดี
1
ทิศใต้
1
จรด
จรดหมู่บ้าน เสกัน ชิกะนิคม ทิศตะวันตกจดหมู่บ้าน ถูกคาม ทิศเหนือ จด ภูเขา อุซิ
รัชะ
ประชาชนในชุมชน ทวีปแบ่ง
ชมพูทวีป
ชมพูทวีป
ภาษาไทยมันจะลืม
แบ่งเป็นสองชนชาติ 1. ชาว อริยกะ
อริยกะ
ไม่ใช่เจ้าของถิ่นเดิม
คนอยากเลี้ยง
อาศัยอยู่ทาง ตอนเหนือของเทือกเขาหิมาลัย มีสติ ปัญญา เ
เฉลียว
ฉลียวฉลาดเฉียบแหลม เจริญ ด้วยข
ขนบธรรมเนียมประเพณี
นบธรรมเนียมประเพณ
ขวัญ
ี
ฝึกไปลูกฝึกไปไม่ต้อง เกร็ง
และ ศิ
ศิลปวิทยา
ลปวิทยาต่างๆ
G
2.
C
ชาว มิ
N O
ลักขะ เจ้าของถิ่นเดิม มีการ ศึกษาน้อย อยู่อาศัย ในชุมชมทวีป ชมพูทวีปมาแต่เดิม พวกเขา อริ กะจะย้ายเข้ามา ตั้งรกราก
รกราก
ถิ่
รกราก
นฐาน มีความเจริญในอันดับหนึ่ง นิวัฒ ธรรม เป็นของตนเอง แต่ไม่รู้
มีวัฒนธรรม
มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง
พาอ่าน
แต่ไม่รู้จัก
ขนบ
ขนบธรรมเนียม ประเพณี ในการปกครอง ชาวอริยกะ ได้ อพยพ
อพยพ
จากดินแดน ทางตอนเหนือ ข้ามเทือกเขาหิมาลัย รุกไล่ชาว
รุก
มิลักขะให้ถอยร่น หนทางมาทางใต้ ของชมพูทวีป แผ่ขยายอำนาจ เข้า ยึดครองดินแดนอันอุดม สมบูรณ์แทน สภาพ
ภายหลัง
ภายหลังกลายเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านรุ่งเรืองในทุกด้าน
รุ่งเรือง
เช่น อารยธรรม
อารยธรรม
อารยธรรม เกต
อารยธรรม สมบูรณ์ อารยธรรม
นี่ตรงนี้ครับแม่